นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดเป็นพิธีกรทางอากาศอาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทร เป็นผู้ช่วยพิธีกรด้านเอกสารและข้อมูลออกอากาศครับ ท่านผู้ฟังมีใครอยากจะเป็นนักเลงบ้างไหมครับอ่าเดี๋ยวผมจะเล่าชีวิตนักเลงให้ฟัง สักเรื่องหนึ่ง คือคุณสนองเนี่ยมีบ้านอยู่ติดกับนักเลงรุ่นใหญ่คนหนึ่งชื่อลุงยศ ลุงยศคนนี้อายุแกก็ปาเข้าไปเกือบห้าสิบแล้ว ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นก็คงจะกลับตัวกลับใจสร้างอนาคตที่ดีให้กับครอบครัว ไม่ใช่มาเป็นนักเลงหัวไม้เหมือนกับตอนที่ยังเป็นวัยรุ่น ลุงยศนี่แกจะเป็นคนชอบหาเรื่องคนอื่นไม่เว้นแม้กระทั่งเด็กตัวเล็กๆหรือว่าคนพิการ ถ้าวันไหนแกอารมณ์ดี แกก็จะแค่พูดทักทายปราศัยพอหอมปากหอมคอแล้วก็เดินจากไป แต่ถ้าวันไหนลุงยศเกิดกินยาไม่เขย่าขวดมา ไม่ว่าคนว่าหมาหรือแมวที่อยู่ใกล้ก็พากันซวยไปตามๆกันนะ การกระทำของลุงยศไม่มีใครเขาว่าดีหรอก หลายคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับแกต่างก็ส่ายหัว เพราะว่าลุงยศเนี่ยอายุก็ปาเข้าไปเกือบห้าสิบแล้วแต่ยังเอานิสัยนักเลงเมื่อสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่นมาใช้ กาลเวลานี้ไม่ทำให้แกเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆของแกเลย ลุงเสกเนี่ยก็เป็นเพื่อนแกคนหนึ่ง อยู่ในกลุ่มนักเลงรุ่นเดียวกับแกสมัยยังหนุ่ม ทั้งคู่เคยไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ ลุงเสกก็เล่าให้คุณสนองฟังบอกว่า ไอ้ยศเนี่ยมันไม่เคยกลัวใครหรอก สมัยนั้นนะเห็นพวกกลุ่มผู้ชายเดินมาไม่ได้มันปรีเข้าใส่เขาเลยล่ะ ลุงกับคนอื่นที่ไปด้วยอะบางทีไม่อยากมีเรื่อง แต่เมื่อไอ้ยศมันหาเรื่องมาให้ทุกคนก็ต้องพลอยรับกุศลผลบุญที่มันบริจาคและมันหามาให้เนี่ยทุกคนนะ ก็แสดงว่าพวกลุงก็เป็นนักเลงกันทุกคนเลยสิครับเออก็ใช่แต่สมัยนั้นผู้ชายส่วนใหญ่มันชอบหาเรื่องกัน มึงมาพาโวยไปเที่ยวที่ไหนถ้าไม่คอยหาเรื่องหรือว่าไม่เจ็บตัวมันก็ไม่สนุก อ้าวแล้วตอนนี้ลุงเสกยังมีความรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่าครับยังอยากเจ็บตัวอยู่หรือเปล่าลุงโอ้ยมันไม่เอาแล้ว มันไม่มีแล้วลุงอายุปาก็ไปเกือบครึ่งร้อยลูกเมียก็มีชีวิตนักเลงมันหายไปตั้งแต่ตอนเรียนจบแล้ว แล้วทำไมลุงยศเขาไม่เห็นจะหายจากการเป็นนักเลงนั่นมันไอ้ยศ มันไม่รู้จักอายเออ นักเลงรุ่นใหญ่ไม่มีความคิดไม่อายตัวเองไม่อายลูกอายหลาน ทุกวันนี้มันยังคงไปหาเรื่องกับคนโน้นคนนี้อยู่ลุงเคยด่ามันมันก็ไม่ยอมฟังแถมยังไล่เตะลุงอีกคนอะไรไม่รู้ยิ่งแก่ยิ่งบ้า ลุงยศนี่ไม่ใช่แค่ไม่กลับตัวกลับใจแต่แกยังสอนให้หลานๆแกเป็นนักเลงเหมือนกับตัวแกนั่นแหละ ทีนี้คุณสนองก็เป็นคนหนึ่งในหลานลุงยศทุกครั้งที่เจอกัน ลุงยศแกก็จะบอก ไอ้หนอง เกิดเป็นลูกผู้ชายมันต้องยิงกันฟันกันสิวะไม่ใช่หงิมหงิมเหมือนกระเทย แต่ผมไม่อยากมีเรื่องกับใครนี่ครับลุงอ้าวมีเรื่องกับเขาสิมันถึงจะสนุก ได้รู้รสชาติของความเป็นคน เอาไว้พอเองกลับมาจากมหาลัยนะเดี๋ยวข้าจะพาเองไปหาเรื่องกับนักเลงแถวสะพานเหลืองนะเองจะได้รู้ว่ามันตื่นเต้นแค่ไหนโอ้ยผมไม่เอาหรอกผมไม่ไปกับลุงหรอก เออนี่ลุงถามผมถามตรงๆลุงอายุมากแล้วทำไมไม่เลิกทำตัวเป็นนักเลงสักทีอ่ะ เอ๊ะไอ้นี่จะมาสอนสังฆราชแล้ววอนซะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าจะเลิกไม่เลิกมันหนักส่วนไหนของเองด้วยนี่ถ้าเองไม่ใช่หลานข้านะพูดแบบนี้ข้าเตะตาย คุณสนองกับลุงยศนะคุยกันได้ไม่นานนะเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกันอ่า คุณสนองก็อยากให้ลุงกลับตัวกลับใจมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดี ส่วนลุงยศแกก็จะผลักดันให้คุณสนองดำเนินตามแนวทางของแกในเมื่อสองคนไปกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่เคยพูดจากันเกินห้านาทีลุงยศก็จะหัวฟัดหัวเหวี่ยงกลับไปบ้านของแก ลุงยศมีเมียแล้วชื่อป้าสมใจทั้งคู่ไม่มีลูกด้วยกัน อันนี้อาจจะเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้ลุงยศยังดำเนินชีวิตแบบเดิมๆเพราะแกไม่ต้องรับผิดชอบครอบครัวเหมือนกับเพื่อนๆของแก ลุงยศไม่มีงานที่เป็นหลักแหล่งทำ อาชีพที่แน่นอนของแกก็คือเกาะเมียกิน เดี๋ยววันนี้เอาเงินมาให้ข้าห้าร้อยนะสมใจ แกยังคงแบมือขอเงินเมียอยู่ทุกวัน ป้าสมใจก็ดีแสนดีไม่เคยปริปากบ่น แต่แกจะเป็นกังวลอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องที่ลุงยศยังเที่ยวไปมีเรื่องมีราวกับนักเลงรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วก็สะบักสะบอมกลับมาบ้านในทุกครั้งที่พ่ายแพ้คู่ต่อสู้มา โอ้ยเบาๆหน่อยจ้วย อุ้ยเจ็บ แสบโอ้ยเจ็บอีนางสมใจจะข้าเจ็บนะเว้ย ฉันทำแผลให้พี่แค่นี้เจ็บที่พี่ไปชกต่อยกับนักเลงข้างนอกทำไมไม่ร้องแบบนี้มา ถ้าขืนข้าร้องมันก็เสียชื่อนักเลงรุ่นใหญ่หมดสิเว้ยโอ้ยเจ็บเบาๆทุกครั้งที่ลุงยศเจ็บตัวเนื่องจากสู้เด็กไม่ได้แกก็ไม่เข็ด แถมยังเก็บความแค้นเข้ามาสุมที่ใจ ลุงยศจะเฝ้ารอเวลาให้ร่างกายของแกกลับสู่สภาพปกติเพื่อจะออกไปชำระแค้น ไม่ว่าป้าสมใจหรือว่าคุณสนองจะคัดค้านยังไงแกก็ไม่ยอมฟัง ลุงยศมุ่งหน้าจะไปหาเรื่องเขาอย่างเดียว ทีนี้คุณสนองในฐานะหลานก็เลยต้องไปตามดูนะ วันนั้นพวกวัยรุ่นทั้งหลายเนี่ยเขากำลังนั่งกินเหล้ากันอยู่ที่ร้านอ่ากำลังชนแก้วกันสนุกสนุกเสียงโครม แล้วก็มีเสียงอ่าคนที่อยู่ในวงบอกเฮ้ยใครปาก้อนหินเข้ามาในวงเหล้าวะ กูเองเว้ยอ้าวตายศเออหายดีแล้วเหรอสาอีกแล้วคราวที่แล้วยังไม่เข็ดใช่ไหมหรือมันเจ็บน้อยไปฮะ ไอ้เม่นมึงอย่าทำเป็นปากดีวันนี้กูจะมาเอาคืนพวกมึงทุกตัวที่อยู่ในที่เนี่ยวันเนี้ยเจ็บตัวแน่โอ้ยกลัวจังเลยกลัวจังเลยนักเลงรุ่นแย้มฝาโลงจะเข้ามาทำร้ายพวกเราเว้ยเอ้าทุกคนเตรียมตัวต้อนรับกันหน่อยลุง มามึงเข้ามาเลยพวกมึงสามสี่ตัวแค่นี้ไม่พอแรงกูหรอก ลำพังลุงยศตัวต่อตัว อ่าคุณสนองคิดว่าแกคงพอจะสู้พวกนั้นได้เพราะว่าฝีไม้ลายมือชั้นเชิงแกยังมีอยู่ แต่ว่าตอนนั้นนะลุงยศถูกกลุ่มเด็กวัยรุ่นรุมยำด้วยวัยที่ชราภาพบวกกับหูตาที่ไม่ไวเหมือนแต่ก่อน ลุงยศก็ล้มลงแล้วก็ถูกฟันซ้ำวัยรุ่นพวกนั้นพอเห็นท่าไม่ดีมันก็วิ่งหนีเข้าไปในสวน คุณสนองก็นึกเสียใจที่ทำไมตอนแรกไม่เข้าไปช่วยลุงก็ไม่รู้ ตอนนั้นขาแกก้าวไม่ออกจริงๆมันสั่นไปหมดเพราะเกิดมาไม่เคยมีเรื่องกับใครเขา ผลการแก้แค้นในวันนั้นของลุงยศก็คือแกต้องนอนหยอดน้ำข้าวต้มที่โรงพยาบาล สาเหตุที่ต้องเข้ามารักษาตัวแบบนี้แน่นอนตำรวจก็ต้องมาสอบปากคำ ลุงยศก็จะตอบอย่างเต็มภาคภูมิว่า ผมไปหาเรื่องมันนักเลงรุ่นลูกรุ่นหลานมันอยากลูบคมผมผมก็ต้องสั่งสอนให้มันรู้ ว่านักเลงรุ่นใหญ่อย่างผมมีฝีมือเป็นยังไง อ้าวแล้วเป็นไงอ่ะต้องมานอนแขนห้อยอยู่โรงพยาบาลนี่มันคุ้มกันไหมเนี่ยลุง ชื่อเสียงลุงยศแพร่กระจายไปในหมู่ขาโจทุกคนต่างก็หัวเราะเรื่องราวของแก ไม่มีใครเลยที่จะยกย่องว่าแกเป็นนักเลงที่ดีในทางกลับกันพอลุงยศเดินผ่านไปทางไหนเด็กๆต่างก็พูดจาหะถากถาง <laughs> นี่แหละว่านักเลงรุ่นใหญ่ เดินจะไม่ไหวอยู่แล้วยังทำซ่า ไปหาเรื่องชาวบ้านเขาวัยขนาดเนี้ยนอนรอความตายดีกว่านะปู่นะไปนอนที่วัดก็ได้คงอีกไม่กี่ปีหรอก <laughs> หน่อยเอ้ยไอเด็กไอพวกเด็กยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมพวกมึงกล้าว่ากูเหรอ กูอายุคราวพ่อมึงนะแบบนี้เห็นทีจะต้องเลือดเอาเลือดออกจากปากทีละตัวเข้ามาเลยแกพี่แก่เออ พี่แก่กูไม่กลัวหรอกแก่ๆแบบนี้เตะทีเดียวก็สลบแล้วจริงไหมพวกเราเอ๊ะ มันน่าสมเพชและเวทนาไหมที่คนอายุเกือบห้าสิบโดนเด็กรุ่นสิบห้าสิบหกพูดจาดูหมิ่นไม่ให้ความเคารพแบบนี้ ลุงยศแกทำตัว ให้เด็กพวกนั้น ไม่ศรัทธาเอง ถ้าแกเป็นเหมือนผู้ใหญ่ทั่วไปคงไม่มีใครกล้าเลียปากแกแบบเนี้ย ชีวิตของแกดำเนินผ่านไปแต่ละวันแสนที่จะไร้ค่าเพื่อนฝูงรุ่นราวคราวเดียวกันก็มีอาชีพการงานมั่นคงมีรถมีราขับ แต่งตัวด้วยมาดผู้ใหญ่ที่น่านับถือผิดกับลุงยศหน้ามือเป็นหลังเท้าเลย ครั้งหนึ่งคุณสนองมีโอกาสได้รับเชิญไปในงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่บ้านใหม่ของเขาราคาเกือบห้าล้านอของลุงเสกเพื่อนลุงยศนี่แหละ และแน่นอนงานนี้ลุงยศก็ต้องไปด้วย ลุงยศกับคุณสนองเดินทางมาด้วยกันพาหนะที่ไปก็คือรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าๆของลุงนั่นแหละนะ เสร็จแล้วก็ขับรถเข้าไปในซอยบ้าน ก็เห็นบรรดารถเก๋งราคาแพงๆหลายต่อหลายคันมุ่งหน้าตรงไปยังเป้าหมายเดียวกันคนที่ขับรถเหล่านั้นต่างก็ไขกระจกลงมาทางลุงยศแล้วก็มองด้วยสายตาที่ไม่ค่อยดีนัก รถของสองคนลุงหลานแล่นเข้ามาบริเวณงาน ทันทีที่รถจอดเทียบก็เห็นสายตาหลายคู่จ้อง มาเนี่ยคนเหล่านั้นก็คือเพื่อนๆลุงยศเท่านั้นแหละทุกคนมีรถเก๋งคันงามขับมาแต่ลุงยศไม่มีมาอย่างพวกเขาเลย อ่าไอ้ยศ เองได้รับเชิญมางานนี้ด้วยเหรอไอ้ยศเองต้องไปนั่งโต๊ะโน้นแล้ววะ โต๊ะนี้ไม่มีนักเลงอ่ะเพราะฉะนั้นเองไปนั่งโต๊ะอื่นแล้วกันขี้เกียจจะมีเรื่องวะ ลุงยศถูกเพื่อนดูถูกตั้งแต่ก้าวเข้างาน คุณสนองรู้ว่าลุงต้องไม่พอใจแน่ อ่าแล้วเดี๋ยวเรื่องก็จะตามมา คุณสนองก็เลยเข้าประกบลุงยศ ไอ้พวกปากหมามดูถูกกูลุงใจเย็นๆเรามางานเพื่อนลุงนะพวกเขาไม่ให้เรานั่งกับเขาเราก็ไปนั่งโต๊ะอื่นได้อะลุง เหตุการณ์แบบนี้ถ้าเป็นที่อื่นป่านนี้โต๊ะเพื่อนลุงนี่มีหวังพังไปแล้ว แต่ที่ลุงยศยอมทำตามที่คุณสนองบอกก็เพราะมีตำรวจอยู่ในงานนี้ด้วยลุงยศกลัวจะเข้าไปนอนในห้องขังเหมือนหลายครั้งที่ผ่านมาแกก็พยายามควบคุมอารมณ์เอาไว้ได้อย่างไม่น่าเชื่อ เสร็จแล้วคุณสนองกับลุงยศ ก็ เดินเลี่ยงไปโต๊ะมุมสุดซึ่งมีเพื่อนของลุงยศดูท่าทางภูมิฐานแต่งตัวดีนั่งอยู่กับลูกกับเมีย พอไปถึงคนทั้งหมดที่โต๊ะก็มองคุณสนองกับลุงยศตั้งแต่หัวจรดเท้า ยังไม่ทันที่ทั้งคู่จะหย่อนก้นลงนั่ง ลูกชายวัยหนุ่มของเพื่อนลุงยศก็พูดขึ้นบอกว่าเออคนนี้ก็เป็นเพื่อนพ่อได้เหรอครับ เหมือนโจรเลย ไอเด็กเวรมึงว่าใครวะ ก็ว่าแกแหละแต่งตัวพวกอันธพาลผมก็ยาวสกปรก มึงจะมากไปแล้วนะไอ้น้อย มึงดูลูกมึงสิ มันกล้ามาว่าคนอย่างกูที่เป็นเพื่อนพ่อมันทำไมมึงถึงไม่อบรมสั่งสอนลูกมึงให้มีความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่บ้าง อ้าว ผู้ใหญ่ที่ดีมันก็สมควรเคารพ แต่นี่แกทำตัวให้เด็กมันว่าเอง แกมองดูเพื่อนๆรุ่นราวคราวเดียวกับแกสิยศ มีใครบ้างที่เหมือนกับแกทุกคนเขาเป็นหลักเป็นฐานใช้ชีวิตอย่างผู้ใหญ่ที่มีความคิด ส่วนแกน่ะหลงอยู่ในโลกนักเลงเลือดร้อนขี้โมโหไม่ว่าแกจะไปที่ไหนใครก็ก็ดูถูกแกทั้งนั้นแหละยศ คำพูดของเพื่อนลุงยศคนนี้ก็ทำให้แกหยุดนิ่งอยู่กับที่ น่าแปลกที่แกไม่โต้ตอบหรือว่าโมโหเกรี้ยวกราดเหมือนทุกครั้งที่มีใครด่าแก แกยืนซึมอยู่นานจนกระทั่งลุงเสกมาพาลุงยศเข้าไปนั่งในบ้าน ทั้งสองคนนั้นหายเข้าไปนาน เสร็จแล้วลุงเสกก็ออกมาบอกกับคุณสนองบอกว่าให้คุณสนองกลับบ้านไปก่อน คุณสนองไม่รู้จริงๆว่าลุงเสกเนี่ยกักตัวลุงยศเอาไว้ด้วยสาเหตุอะไร แต่พอรุ่งเช้าลุงยศก็กลับมาพร้อมรถกระบะคันหนึ่งถึงจะไม่ใหม่แต่ก็ยังขับได้สบายเป็นครั้งแรกในชีวิตเกือบห้าสิบปี ของลุงยศที่ได้มีรถยนต์ขับกับเขา แล้วนับตั้งแต่วันนั้นชีวิตลุงยศก็เปลี่ยนไปแกตัดผมสั้นแล้วก็เริ่มทำมาหากินเป็นจริงเป็นจัง ลุง ผมว่าจะถามลุงหลายวันแล้วว่าลุงเอารถใครเข้ามาขับอะแล้วลุงออกไปทำอะไรถึงได้กลับเข้าบ้านมืดๆค่ำๆแบบนี้ข้าก็ว่าทำงานของข้าดิ ลุง ลุงอย่างลุงยศเนี่ยนะทำงาน เออข้าไม่ใช่ไอ้ยศนักเลงรุ่นใหญ่คนเดิมแล้วนะเว้ยตอนนี้ข้าคือลุงยศผู้น่านับถือ อ้าวแล้วอะไรทำให้ลุงเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้ เออคือถึงเวลาที่ข้าต้องเปิดตาเปิดใจมองคนรอบๆข้าง เพื่อนๆข้าแต่ละคนเขามีแต่คนนับหน้าถือตาพอข้าเข้าไปในกลุ่มพวกเขาดูข้าโอ้ยกระจอกมากทุกคนรังเกียจดูถูกข้า จะมีก็แต่ไอ้เสกคนเดียวที่มันยังคงเป็นเพื่อนที่ดีของข้า มันให้โอกาส เนี่ยรถที่ข้าขับอยู่เนี่ยไอ้เสกมันยกให้ข้าเลย เอาไปขับรับคนงานก่อสร้างบ้านจัดสรรที่มันรับเหมาอยู่ เดี๋ยวนี้ข้ามีรายได้ไม่ต้องขอเงินเมีย ข้ารู้สึกภาคภูมิใจนะข้ารู้แล้วว่าศักดิ์ศรีของคนมันอยู่ตรงไหนเว้ยมันอยู่ที่การกระทำเว้ยนะไอ้น้อง แต่ว่าต้องทำในสิ่งที่ดีนะไม่ได้ทำในเรื่องที่ชั่วๆเหมือนที่ผ่านมาของข้า คุณสนองแสนที่จะดีใจไปกับลุงยศที่แกกลับตัวกลับใจถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างช้าไปสักหน่อยแต่ก็ยังดีที่แกคิดได้ นักเลงรุ่นใหญ่ในหมู่บ้านก็เลยจบฉากลงแต่จะมีผู้ใหญ่มาดดีคนหนึ่งเกิดขึ้น ลุงยศขยันทำงานจนกลายเป็นคนบ้างานแกทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมาให้ครอบครัว ลุงยศปลูกบ้านใหม่ด้วยเงินของตัวเองถึงจะไม่ใหญ่โตเหมือนกับบ้านเพื่อนๆของแก แต่แกก็ภาคภูมิใจมาก ทุกๆครั้งที่คุณสนองมีโอกาสได้เจอแกแกก็มักจะพูดกับคุณสนองบอกว่ารู้อย่างนี้ข้าเลิกเป็นนักเลงตั้งนานแล้ว การทำมาหากินมันสนุกกว่าการไปตีกับคนอื่นก็เป็นไหนๆอะ จริงไหมไอ้หนอง ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ ในชาตินี่เป็นหนุ่มน้อยอายุย่างเข้าเบญจเพสได้เพียงไม่กี่เดือน โดยปกติแล้วชาติเป็นคนขยันขันแข็งแล้วก็ออกจะเป็นคนช่างคิดช่างฝันอยู่สักหน่อย ครอบครัวของชาติมีอยู่ด้วยกันหลายคนพี่น้องต่างไม่มีงานจะทำ อาศัยเงินเดือนของชาติของพ่อและก็ของแม่เท่านั้นที่มาจุนเจือครอบครัว เมื่อมีหลายๆปากหลายๆท้องและเมื่อพี่น้องหลายคนไม่รู้จักขวนขวายหางานทำมีแต่อ้าปากคอยพูดจาเสียดสี หรือว่าคอยหาอาหารใส่ปากไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ภาระหนักในครอบครัวก็เลยตกเป็นของชาติเสียเป็นส่วนใหญ่ เมื่อความจนบีบบังคับอย่างนี้ก็ต้องมุมานะหาเงินหาทองไว้ใช้สอย โดยเข้ามาทำงานในโรงงาน ตกเย็นก็ไปเป็นนักดนตรี อาชีพของนักดนตรีก็ขึ้นขึ้นลงลงเมื่อไหร่มีงานก็พอมีเงินใช้ เมื่อไหร่ที่ไม่มีก็ดูมันเงียบเหงาจนจะเล่นดนตรีมาขับกล่อมจิตใจของเราเองก็ยังเล่นได้อย่างละยากลำบาก เหมือนกับชีวิตตัวตลก หลายต่อหลายครั้งที่เรานึกขำในคำพูดหรือว่าท่าทางของเขา แต่ส่วนลึกภายในนั้นเล่าใครจะรู้ว่าทนทรมานใจขนาดไหนกว่าจะได้เงินไปเลี้ยงครอบครัวสักมื้อหนึ่ง ชีวิตของคนต้องสู้อย่างปากกัดตีนถีบเงินแต่ละบาทแต่ละสตังค์ ก็มีความหมายมาก บางคนเวลาขึ้นรถเมล์ ทั้งๆที่รู้ว่าต้องเสียค่ารถเมล์เท่าไหร่ก็ยังโกงเขาตีตั๋วต่ำกว่าราคาจริงตามระยะทางที่จะไป ต่อเมื่อเขาจับได้ก็ยังดื้อบอกว่าเดี๋ยวก็ลงแล้ว บางคนก็ทำหน้าด้านๆนั่งเฉยเสียต้องให้กระเป๋ารถเมล์ทวงซ้ำถึงได้ยอมควักสตังค์ออกมาให้ คนเรายิ่งจนอยู่แล้วก็ยิ่งทำตัวให้จนลงโดยคิดโกงเขาตั้งแต่แรกเริ่ม อย่างนี้อีกกี่ปีก็ไม่มีโอกาสร่ำรวยหรอกเพราะใจไม่บริสุทธิ์ตั้งแต่เริ่มแรก ชีวิตของชาติตอนเป็นหนุ่มรุ่นกระทงก็มีชีวิตผาดโผนเช่นเดียวกัน เริ่มต้นโดยการเป็นนักมวยมีการเข้าค่ายฝึกซ้อมแล้วก็ขึ้นสังเวียนการต่อสู้ การชกมวยจึงเป็นเพียงแนวทางหาเงินทางหนึ่งของชาติ แต่เนื่องจากชาติเป็นคนผอมสูงท่าทางดูเก้งก้างเก้งก้าง ถึงจะชกมวยเก่งยังไงก็หาโอกาสก้าวหน้าได้ยากเพราะว่ากำลังนะสู้คนอื่นเขาไม่ได้ จากการได้ฝึกซ้อมทำตนเป็นนักมวยจิตใจของคนเราก็ยิ่งห้าวขึ้นใจก็คึกคะนองแล้วก็มีความลำพองในตัว เมื่อบันดาลโทสะก็จะหาเรื่องต่อยตีกับคนอื่นเขา ในชาติก็เป็นหนุ่มในบรรดานักมวยวัยรุ่นที่คะนอง บ้านของชาติอยู่ใกล้ท่ารถเมล์ ฉะนั้นอาศัยที่เป็นคนเจ้าถิ่นแถวนั้นแล้วก็รู้จักกับกระเป๋ารถเมล์หลายคน ชาติก็เลยถือวิสาสะขึ้นรถเมล์ฟรีโดยการสร้างบารมีอย่างผิดๆหากกระเป๋ารถเมล์คนใดไม่ยินยอมไม่ขึ้นฟรีบางครั้งก็โดนชาติเล่นงานจนเจ็บตัวด้วยหมัดด้วยมีดหรืออาวุธอย่างอื่น และมีอยู่หลายครั้งเหมือนกันที่กระเป๋ารถเมล์บางคนเกิดพูดผิดใจ ก็จะโดนชาติเล่นงานจนเจ็บตัว พอมีอายุมากขึ้นพ้นวัยเกณฑ์ทหารแล้วชาติก็เริ่มใจเย็นขึ้นแล้วก็เริ่มมีภรรยาแล้วก็มีลูกสาวน่ารักคนหนึ่ง แต่ลูกออกจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่นักทั้งตัวก็ยังเล็กผอมแล้วก็มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เสมอ บางครั้งก็มีอาการชักและมีไข้สูง ทางการแพทย์บอกว่ามีความผิดปกติในบางส่วนของสมองซึ่งลูกสาววัยขวบกว่าของชาติก็มีอาการไข้สูงแล้วก็ชักอยู่หลายหน เคยได้ยินคำพระท่านว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมานานหลายปี บางคนก็นึกอดนึกขันอยู่ในใจไม่ได้ว่า หลายคนที่ประกอบแต่ความเลวนะกลับได้ดีส่วนคนที่ทำความดีกลับทุกข์ยากมากขึ้น เมื่อเรียนถามพระสงฆ์หลายท่าน ก็ได้รับคำตอบว่ากรรมดีแต่อดีตชาติยังส่งผลตอบสนองตัวเขาเหล่านั้นอยู่ ต่อเมื่อสิ้นกรรมดีที่ทำไว้กรรมชั่วที่ก่อไว้ก็จะเริ่มตอบสนอง สำหรับชีวิตของนายชาติก็เช่นเดียวกันใครจะนึกว่าสิ่งที่เขาได้ก่อไว้แต่เมื่อครั้งยังอยู่ในวัยหนุ่มจะมีผลมาถึงครอบครัวเขาในระยะเวลาต่อมา คุณสมพงษ์ได้รู้จักและก็เฝ้าติดตามดูชีวิตของนายชาตินี้มาหลายปี จนเมื่ออายุของเขาล่วงเข้าวัยเบญจเพสสิ่งเลวร้ายต่างๆในชีวิต ก็เริ่มก่อตัวผูกปมมัดชีวิตของเขาให้ต้องระทมทุกข์ทั้งกายและใจอย่างแสนสาหัสที่สุด เริ่มด้วยลูกสาวสุดที่รักมีอาการไข้สูงแล้วก็มีอาการชักอย่างรุนแรงหลายครั้งติดต่อกันในหนึ่งอาทิตย์ คุณสมพงษ์ได้เรียกเขามาสอบถามถึงสาเหตุที่หยุดงานไป ก็ได้รับคำตอบว่าพาลูกสาวไปตรวจที่โรงพยาบาลเด็กแล้วก็แพทย์บอกว่าจะต้องเจาะเอาน้ำไขสันหลังออก ซึ่งชาติก็ยินดีหากการรักษานี้จะช่วยให้อาการป่วยของลูกสาวดีขึ้น เจาะดูดน้ำไขสันหลังที่โรงพยาบาลเด็กครั้งที่หนึ่งไปแล้ว อาการก็ดีขึ้นอยู่เดือนกว่าแล้วก็กลับมามีอาการชักอีก แพทย์ก็นัดให้พาไปเจาะเป็นครั้งที่สอง ผลของการรักษาก็ยังไม่ดีขึ้นเด็กก็ยังมีอาการทรงและทรุด คุณสมพงษ์ร้อนใจมากก็ปรึกษากับเพื่อนร่วมงานหลายคนที่มีบุตรที่เคยป่วยด้วยอาการไข้สูงและก็ชัก ทุกคนต่างลงความเห็นว่าให้เปลี่ยนย้ายมารักษาที่โรงพยาบาลรามา เพราะว่ามีอาจารย์หมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคประสาทนี้อยู่ คุณสมพงษ์ก็เรียกเขามาแนะนำซึ่งกว่าเขาจะ ตัดสินใจเปลี่ยนย้ายโรงพยาบาลก็กินเวลาไปเกือบครึ่งปี เมื่อย้ายมารักษาที่โรงพยาบาลใหม่แพทย์ได้ตรวจดูอาการแล้วก็เจาะดูดน้ำไขสันหลังอีกถึงสองครั้ง อาการป่วยจึงทุเลาลงและลูกสาวของเขาก็มีอาการแข็งแรงขึ้นเป็นผลให้ชาติสบายใจไปชั่วขณะหนึ่ง เมื่อลูกสาวหายป่วยปัญหาครอบครัวก็ตามมาเนื่องจากเงินทองที่เก็บหอมรอมริบไว้ ถูกเบิกมาเป็นค่ารักษาลูกหมดไปสองหมื่นกว่าบาท และในชาติเองก็เกิดบกพร่องในหน้าที่การงาน จนเป็นเหตุให้ถูกตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ไม่ได้ขึ้นเงินเดือนสำหรับปีต่อไป เงินทองที่มีอยู่ก็ใช้ไป มันก็มีวันหมด อีกทั้งพี่น้องก็ยังไม่มีงานทำแต่ค่าใช้จ่ายในบ้านก็ยังเป็นภาระของเขา โอ้ทำไมเรื่องหนักใจถึงมีมากจนนึกอยากจะหนีความทุกข์เหล่านี้ไปเสีย ยังไม่ทันที่นายชาติจะตัดใจกับปัญหาไปได้หมด มรสุมร้ายอีกลูกหนึ่งก็ถาโถมเข้ามา แม่ของภรรยาเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาภรรยาของเขา จึงต้องขอเงินที่เหลืออยู่เพียงนิดเดียวนั้นไปดูแลแม่ที่อยู่ต่างจังหวัด ซ้ำร้ายลูกสาวก็เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆอีกร่างกายที่ผ่ายผอมอยู่แล้วก็ยิ่งแห้งลง ไหนลูกจะเจ็บตัวเองก็เริ่มอ่อนแอเงินทองก็ไม่ค่อยจะมี แล้วก็ยังต้องเจียดบางส่วนให้ภรรยาเอาไปใช้รักษาแม่ของตัว ส่วนพ่อของชาติก็ถึงอายุครบเกษียณจึงได้แค่บำนาญเพียงนิดหน่อยมาจุนเจือครอบครัว และแม่ของชาติเองก็พลอยมาเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นอีก ชาติก็เลยต้องเปียแชร์ที่มีอยู่มาใช้ไหนเลยเงินก็จะหมดท้องก็หิวทุกข์ก็ไม่จบสิ้นสักที ในชาติเริ่มมีอาการเศร้าโศกเรี่ยวแรงที่จะทำงานก็ไม่ค่อยจะมี ก็เพราะมีแต่เรื่องกลัดกลุ้มจนนอนไม่ค่อยจะหลับเป็นอย่างนี้ได้สองสามเดือน ภรรยาก็กลับมาบอกข่าวร้ายว่าแม่ของตนเสียชีวิตลงแล้ว ต้องการเงินไปช่วยทำศพชาติถึงกระรำพึงกับตัวเอง โอ้ยเรามันทำกรรมอะไรหนักหนาถึงขนาดนี้วะนี่ฮะ เคราะห์กรรมมันถึงได้สุมเข้ามาเป็นระลอกแล้วระลอกเล่า ทุกคนมีแต่พูดบ่นขอเงินเงินเงินลูกเดียว เออที่คนเราต้องการเพื่อจะใช้สือหาความสุข กูจะบ้าแล้วใครๆก็บ่นจะเอาแต่เงินจากเรานี่แหละ คุณสมพงษ์มานั่งนึกย้อนหลังดู ก็คิดว่าคงจะเป็นเพราะกรรมที่ชาติเคยทำร้ายชกต่อยให้คนอื่นได้รับการเจ็บช้ำบาดเจ็บ กรรมอันนี้ถึงได้ตามมาซ้ำเติมความทุกข์ยากในชีวิตของชาติให้ต้องระทมใจมากขึ้น หมดเงินกับการช่วยทำศพแม่ยายไปแล้ว คุณสมพงษ์ก็คิดว่าชาติคงจะหมดปัญหาชีวิตแล้วและคงตั้งใจทำงานให้ดีขึ้นเรื่องราวของชาติควรจะจบลงไปแล้วหากไม่มีคลื่นชีวิตลูกใหม่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเขาอีก ชาติหยุดงานไปอีกจนคุณสมพงษ์สงสัยว่าชาติอาจตัดสินใจหนีหนี้สินที่ค้างค่าแชร์เพื่อนพนักงานอยู่ รออยู่สองสามวันชาติก็กลับมาทำงาน แล้วก็บอกว่าแม่ของตัวเนี่ยเกิดเดินลื่นหกล้ม แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลคุณสมพงษ์ก็ไม่ว่าอะไรเพราะนึกแปลกใจว่าทำไมคนเราจะมีเคราะห์มากถึงขนาดนี้ แต่เมื่อเขาล้มเราก็ไม่ควรซ้ำเติมเขา อยู่มาอีกไม่กี่วัน คุณสมพงษ์ก็เห็นชาติมีอาการเงียบผิดปกติและเมื่อเขาไปสอบถามชาติก็ถึงก็ร้องไห้ บอกว่ามีเรื่องทะเลาะกับพ่อเพราะว่าหาว่าเอาเงินไปรักษาแล้วก็ช่วยงานศพแม่ยายจนหมด เมื่อแม่ตัวเองป่วยอยู่โรงพยาบาลก็ไม่มีเงินไปจ่ายค่าหมอ ก็ก็ยังขู่ว่าถ้าหากว่าช่วยหาเงินไม่ได้ หนึ่งพัน บาทก็ไม่ต้องเข้าบ้าน คุณสมพงษ์ก็เรียกเข้ามาเพื่อให้ยืมเงินจากผู้จัดการแต่ชาติก็ไม่กล้ายืมเงินผู้จัดการอีกเพราะยังเป็นหนี้อยู่ สองพัน บาท และชาติก็ไม่ยอมกลับบ้านในคืนนั้น รุ่งเช้าคุณสมพงษ์ก็เอาเงินมาให้เขายืม หนึ่งพันห้าร้อย บาทและบอกให้เขากลับไปหาพ่อที่บ้าน แล้วก็ให้บอกพ่อว่าหาเงินมาได้เพียงแค่นี้ และสอนเขาว่าอย่าให้เงินตัวเดียวมาทำให้พ่อตัดลูก ตัดพ่อกันเลยเพราะว่าจะเป็นบาปอันหนักอย่างยิ่งซึ่งชาติก็ยอมเชื่อฟังคำแนะนำคุณสมพงษ์ และเงินที่ได้ไปก็พอจะช่วยให้แม่ของชาติมีอาการหายดียิ่งขึ้น ต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ชาติก็เริ่มต้นชีวิตด้วยการขาดงานวันสองวัน อ้างว่าป่วยและเดินทางกลับจากต่างจังหวัดไม่ทัน คุณสมพงษ์ก็ได้แต่ลงโทษไปตามระเบียบแล้วก็ตักเตือนให้ขยันขันแข็งในการงาน เพราะว่าเรื่องร้ายต่างๆก็หมดลงแล้วต้องอดทน ทำงานหาเงินชดใช้หนี้สินที่ค้างเพื่อนร่วมงานไว้ ชาติก็เชื่อฟังและทำงานล่วงเวลาทุกครั้งที่มีเพื่อหาเงินไปจุนเจือครอบครัว จนย่างเข้าวันที่สิบสี่มกราคมซึ่งเป็นวันจ่ายเงินเดือน ชาติก็มาทำงานแล้วก็รับเงินเดือนไปพอเปิดงานวันวันจันทร์ชาติก็ไม่มาทำงาน คุณสมพงษ์ก็เริ่มสงสัยในพฤติกรรมว่าชาติจะหนีงานไปทำงานพิเศษอย่างอื่นหรือเปล่า หากว่าไม่ซื่อสัตย์ต่องานของบริษัทก็เห็นทีจะต้องเรียกมาลงโทษ ปรากฏว่าเช้าวันอังคารชาติก็มาทำงานแล้วก็บอกว่าป่วยโดยมีอาการปวด อย่างมากที่ท้องน้อยด้านขวา อาการพอทุเลาจึงมาทำงานพร้อมทั้งขออนุญาตนอนพักให้หายปวด ผู้จัดการออกมาเห็นอาการปวดก็ซักถามเรื่องที่หยุดไป ชาติก็บอกว่าปวดท้องแต่ไม่ได้ไปหาหมอเพราะไม่มีเงินจ่ายค่ายา ผู้จัดการก็พูดว่าถ้าเกิดเป็นไส้ติ่งป่านนี้ไม่ตายไปแล้วเหรอ พอตกบ่ายคุณสมพงษ์จึงให้เพื่อนคนงานพาชาติไปโรงพยาบาล แพทย์วินิจฉัยแล้วก็ปรากฏว่าไส้ติ่งอักเสบ หากมาช้ากว่านี้อีกสองวันมีหวังไส้แตกแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายถึงตายได้ คุณสมพงษ์แวะไปเยี่ยมชาติที่โรงพยาบาลแล้วก็ตรวจดูแผลที่ผ่าตัดไส้ติ่ง พร้อมกับนึกถึงพระให้ช่วยปกป้องคุ้มครองชีวิตนี้ด้วยเถอะขอให้หมดเวรหมดกรรมสักทีจะได้มีชีวิตสุขสบายขึ้น เรื่องราวของชาติจึงเป็นเรื่องจริงที่ท่านผู้ฟังควรจะยึดเป็น แบบอย่างของการอดทนสู้กับความลำบากในชีวิตและเป็นอุทาหรณ์ให้ละเว้นจากการชกตีทำร้ายคนอื่น เพราะผลแห่งการชกต่อยคนอื่นเขาจนล้มลุกคลุกคลาน ตัวงอจุกเจ็บเหมือนกับตัวกุ้งได้ส่งผลมาถึง ลูกสาวของเขาแม่ของเขาตลอดจนตัวเขาเองให้มีความเจ็บปวด ชักตัวงอเหมือนอย่างกับกุ้งที่ขดตัวอยู่ สมจริงแล้วดังคำที่พระท่านว่าไว้ ว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนองครับ